สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมา บอกวิธีการนะครับ ให้ลงเนี่ย ไอ้ดวลด้วยแข้งเนี่ยเอ้ยดวลแข้งด้วย skill เนี่ย จะทำยังไงให้เราเล่นง่ายๆนะครับผม เราจะได้ชนะเยอะๆนะ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่า ถ้าเราเก็บแต้มได้วันละเท่าไหร่ 22,000 ใช่ไหม ทุกวันนะครับเราก็จะถึง 150,000 เนี่ยแน่นอนนะในทุกอาทิตย์ได้เลยนะครับผม ก็ถ้าใครอยากรู้นะว่าทำยังไงให้เล่นไม่ยากนะผมมีวิธีอยู่นะเดี๋ยวผมจะเอามาบอกนะครับผม เอาละครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดนะก็ฝากด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม วิธีการทำก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ ก็กดไปที่ทีมของเรานะครับผม ก่อนอื่นเลยนะเราก็ต้องเอากองหลังโหดๆเข้าไปในทีมนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็ต้องเอาบัวขาวบัญชาเมธเข้าไปเนาะเนี่ยบัวขาวบัญชาเมธ แล้วก็ อีกตัวนึงก็เปเป้ปอประมุกนะครับผม รับรองฝั่งนู้นกลัวแน่นอนนะครับแล้วก็พี่โชครถแห่อีกคนนึงอ่ะพี่โชครถแห่ นี่เลยครับจัดทีมแบบนี้เสร็จแล้วนะ เป็นไงบ้างทีม เพื่อนๆทำได้ไหมถ้าทำได้เหมือนผมเดะเลยนะ3ตัวนี้นะรับรองโหดแน่นอนนะครับ ล้อเล่นนะครับล้อเล่น <laughs> ไม่ใช่นะไม่ได้ทำแบบนี้นะ วิธีการนะครับก็คือจัดทีม OVR ต่ำๆครับผม อันนี้ผมจัดไว้แล้ว นี่นะทีม OVR น้อยๆนะครับ ก็ OVR 60 ต้นๆอะไรเงี้ยใครมีตัวแบบไหนก็เอาใส่ไปได้เลยเนาะมั่วตำแหน่งไปเลยก็ได้นะไม่ต้องตรงตำแหน่งก็ได้นะ แล้วก็ตัวสำรองก็เหมือนกันก็ใส่ไปตัว 60 เนี่ยให้หมดเลยนะครับ OVR ทีมเราก็จะน้อยนะครับผม แค่นี้เองพอ OVR ทีมเราน้อยแล้วไงเราต้องกดก่อนนะกดใช้ด้วยนะเว้ยไม่ใช่ไม่กดนะอย่าลืมนะครับผม พอเปลี่ยนทีมมาแล้วอย่าลืมนะ แล้วพอจะกลับไปลงแรง Head to Head หรือ VA อะไรก็ต้องไปเปลี่ยนทีมกลับด้วยนะอย่าลืมนะครับผมขอเตือนนะมีหลายๆคนลืมเยอะนะครับผม ก็นี่แหละวิธีการก็เท่านี้เลยนะเราก็ จัดทีมเป็นเซตนี้ไว้นะครับแล้วเราก็ไปลงเล่น โดนแข้งด้วย skill นะครับผมเดี๋ยวผมลงให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับผม ก่อนจะไปลงลืมบอกอีกอย่างหนึ่งถ้ามันตรงตำแหน่งแบบนี้ boost มันจะบวกเยอะถูกไหมเราสลับตำแหน่งก็ได้ครับ boost มันจะได้หายนะครับผม อันนี้ OVR ทีมเราก็จะน้อยลงไปอีกนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวสลับให้หมดเลย ให้บูทไม่เหลือเลย นี่บูทหมดเกลี้ยงเลยเนาะ เคมีก็ไม่ขึ้นนะครับ OVR ก็ต่ำจัดๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลงกันดีกว่านะ ลองไปลงให้ดูนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ไปลงให้ดูนะ ก็คือเราจัดทีมแบบนั้นนะ เราจะเจอทีม OVR น้อยอะ แล้วก็แรงไม่สูงครับ ง่ายๆ ไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ย ดูก่อนนะ เนี่ย เห็นปะ เจอ 30,000 เอง เห็นไหมครับ แล้วดูทีมผมดิ 800,000 กว่าเห็นไหม คือมันเล่นง่ายยังไง คือประสบการณ์มันต่างกันนะครับ คนแรงเท่านี้ต้องเป็นมือใหม่อ่ะ คือมันก็น่าสงสารนะเว้ย ที่ผมไม่ได้รีบบอกวิธีการนี้ก็เพราะว่า ผมสงสารผู้เล่นใหม่ไอ้เหี้ย แต่คือถ้าใครอยากจะแต้มเยอะๆมันก็ต้องทำอะเนาะ เราก็เล่นไป แล้วส่วนใหญ่เขาสู้ไม่ได้หรอกผู้เล่นใหม่อ่ะ ประสบการณ์มันต่างกันนะครับง่ายๆ แล้วยกเว้นว่าทำกันหมดทั้งเซิร์ฟ แล้วไปเจอกันเองอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ตึงแหละ แต่ว่าถ้าคนมันทำไม่เยอะมันก็น่าจะสภาพนี้แหละครับ ทำกันให้หมดเลยจบไอ้เหี้ยจะได้ไม่ต้องแบบว่ารู้สึกผิดกันอยู่นะ เอาจริงๆผมก็รู้สึกผิด แต่ว่าผมมาบอกแบบเนี้ยก็เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนทำเหมือนกันหมด จะได้ไปเจอกันเองจบๆไป ผมว่ามีแหละ เดี๋ยวได้ไปเจอกันเองแน่ ไอ้พวกที่ทำแบบเนี้ย นะ มาเจอกันให้หมดเลย ไอ้พวกที่ทำกันเนี่ย ตอนนี้มันบางคนเขาก็ยังไม่รู้วิธีการนี้เนาะ ผมมาพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าจะได้ทำกันแม่งทุกคนไปเลย ไปเจอกันเอง มันๆไปเลยนะครับผม <laughs> น่าจะเดือดนะครับ จากง่ายๆกลายเป็นยากเลยทีนี้เชื่อผมดิ เขาเล่นดีอยู่เนี่ย เสมอ โอ้ยสัตว์ไม่เข้า เสียงเกมหายก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า เรียกว่าอะไรผมอัดแล้วเสียงเกมมันจะหายนะครับ อันนี้เสมอ เขาเล่นดี เขาเล่นดี คนนี้เขาเล่นดี หรือผมไม่มีสมาธิด้วยก็ไม่รู้นะ ผมก็พูดไปเล่นไปนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ แต่คือรู้แล้วเนาะว่ามันได้นะครับ เดี๋ยวดูให้ดูอีกรอบ อีกสักทีสองทีแล้วกัน ว่ามันจะเจอแรงน้อยๆจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เห็นปะ เจอ 300,000 เลยนะ เมื่อกี้ 30,000 อันนี้เจอ 300,000 เนาะ เนี่ยมันจะเจอค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยวดูอีกเกมหนึ่งอะ เผื่อไม่เชื่อว่าเอ้ยมันจริงเหรอพี่ ก็เดี๋ยวจบตานี้แล้วเดี๋ยวลองดูเกมนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นก่อนนะ ต้องใช้สมาธินิดนึงอะไอโหมดเนี้ยพอพลาดแล้วมันเสียสมาธิพอโดนนำแล้วมันรู้สึกแบบ แปลกๆเนาะ <laughs> แต่ผมว่ามันก็เป็นโหมดที่ยุติธรรมดีนะ ถ้าแบบว่าไม่ได้ลดลงลดแรงอะไรลด OVR ทีมอะไรลงมาแบบเนี้ยมันก็ เป็นโหมดที่มันพอสมควรเลยนะ ถ้าเราจัดทีมชุดใหญ่ของเรามาอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นยากเพราะมันจะเจอแรงเยอะครับ มันจับคู่ด้วยการดู OVR ง่ายๆไอสัตว์จะแพ้ปะเนี่ย ตัวมันโคตรอืดเลย ไม่ชินเลย ไม่เหมือนทีมเราเนาะทีมเราตัวมันจะแบบเร็วกว่านี้เยอะเลย อ่ะอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง สามตาพอแล้วเนาะก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่ามัน ใช่อย่างที่ผมว่าไหมนะมันจับทีมจับคู่ต่อสู้ตาม OAR ของทีมเรานะครับผม อันนี้เจอ300,000นี่แล้วเห็นนะ เนี่ยนะผมว่าก็น่าจะพอแล้วแหละเดี๋ยวเล่นให้จบก่อน น่าจะชัดเจนแล้วเนาะว่ามันเป็นตามที่ผมบอกเนาะว่ามันจับทีมตาม OVR ทีมของเรานะครับ แต่ผมว่าถ้าคนทำกันเยอะๆอย่างที่ผมบอกนะไปเจอกันเองอยู่แล้วเว้ยเชื่อดิมันรับรองไปเจอกันเองเนี่ยมัน เออ มีเดี๋ยวต้องเจอกันเองด้วยคอยดูดิ พวกทำแบบนี้เราไปเจอกันเองอะไรเงี้ยถ้าไปเจอคนตึงๆก็ไม่ต้องสงสัยเนาะเขาก็ทำเหมือนเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอกันเองนะครับ เอา โอ้โหกว่าจะเล่นท่า เข้าไหมเข้า โอเคนะครับผม เท่านี้นะเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ยกเว้นว่าไปเจอกันเองอย่างที่ผมบอกนะ วิธีการก็อย่างนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะ ก็ทำกันเยอะๆนะครับผม จะได้มาเจอกันเองนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็ น่าจะชิลขึ้น เพราะว่าเรามาเจอกันเองอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กำลังเก็บแต้มอยู่นะครับผม โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆของช่องนะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับ หรือโดเนทก็ได้นะครับผม ก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สมาชิกก็จะมีสิทธิพิเศษนะ มีกลุ่มไลน์เข้านะครับผม สามารถไปพูดคุยกันได้นะครับ ก็ถ้าผมว่างผมก็จะเข้าไปตอบนะ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น Super Thanks ก็ได้ครับ Super Thanks ก็จะเป็นคำว่าขอบคุณนะครับผม อยู่ใต้คลิปนะครับ ใกล้กับปุ่มกดไลค์กดแชร์ของ YouTube นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ก็เป็นการสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งเช่นกันนะครับผม โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือในสตรีมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย